ลาวอยู่ร่องน้ำแดงนี่แดงแสงมาก่อนดูซิว่าลูกหานเรือลูกดอกกระโดดในน้ำเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือจากราชนาวิ่งไปก่อนในผายแล้วบอกจะกินจะกินทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ครับเพราะตอนนี้ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนสปป.ลาวที่ทานข้าวเหนียวเป็นทหารหลักในนามนาวาสักสิทธิ์นาวาสักสิทธิ์เที่ยวนี้นาวาสักสิทธิ์จะวิ่งหนีนาวาสักสิทธิ์จะวิ่งหนีแต่กองทัพเรือสู้แหลกลานบางกะชัย
เอากองทัพเรือเริ่มตึงตึงตึงตั้งตึงเขียวเริ่มตึงตึงตั้งตึงเขียวไล่จี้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 นาวาสักสิทธิ์นาวาสักสิทธิ์จะยอมไหมจะยอมหรือไม่จะหนีพ้นหรือไม่พ้น ผมไม่รู้แต่มาดูบอกว่าใจสู้ใจสู้บอกว่าหลานไทยใจสู้อะไรบอกไล่จี้ไล่ขยี้มาดูจับแซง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 ใช่
โอ้ประดูจะแซงครับ
โอ้มัน ช่วงนี้มัน
พระประชานุตเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เลยที่อยู่ร่องน้ำแดงนาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะนาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ในขณะนี้ครับในเมื่อโรงน้ำสีน้ำเงินก็คือเทพประสาทพรราชโดพิจิตรนำมาแล้วนำมาแล้วในส่วนของร่องน้ำแดงก็คืออัญญาอัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวบัวเขียวตามมาตามมากอดคอกอดคอจะกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
รู้ตัวเมื่อเป็นรองแต่ก็สู้มาเต็มร้อยเต็มล้านหน้าวัดทะลุเรือโบราณโชว์เขาโชว์เขาบอกว่าในนามอัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวก็ต้องร้องสิโลราชบอกว่าให้เทพประสาทพรไหลเข้าเอ้ใช่
อยู่แล้วนะเทพอยู่แล้วจะไปเขาเรียนซ้ำจะไปเอายาถอนพิษก็จะเขาเรียนซ้ำแต่ดูสิว่าจะไปเอาเขาเรียนซ้ำทันหรือไม่ทันทันไม่ทันไม่รู้ทำไมเขาเรียนซ้ำที่ท็อปเอ้ยมันไกลเสียเหลือเกินครับแต่ที่แน่ๆเที่ยวนี้เหลืออยุธยาฉากกับเรือพิจิตรแต่ต่อหน้าต่อตานายกอบจ.ปทุมธานีคำนวณวิทย์พวกกระจ่างบิ๊กแจ๊สมาแล้วครับนั่งช็อปอยู่ที่นี่แต่ดูที่ว่าเที่ยวนี้เหลืออยุธยาจะได้บทได้เบียดไล่ขยี้ตีตื้นพันแสงแรงเหลือเกิน
ดูที่ว่าพันแสงจะแรงขนาดไหนในเมื่อเทพจุฬาลักษณ์เทพจุฬาลักษณ์ไล่เบียดไล่เบียดไล่บนไล่เบียดไล่บนหวังตีเสมอหวังตีเสมอแต่จะทันไม่ทันทันไม่ทันไม่รู้แต่พันแสงหนีระเบิดเถิด
ว่าแล้วไปเขาเหลียงสามไม่ได้เลยไปเขาเจ็ดลูกสภาพอย่างนี้ครับว่าแล้วเทพจุฬาลักษณ์ก็วางพายครับปล่อยให้ในนามของพันแสงครับ ขนาดไทยแล้วเข้าเส้นชัยสบายๆครับเที่ยวนี้
ท่านประชาชนเกียรติไม่
ยังมีสกอร์ได้ด้วยแล้วก็หอพระแก้วหอพระแก้ววัฒนาจักรีขอพายต่อสกาผาขอพายต่อสกาผาเที่ยวสามแต่ลูกสาวสายตาเที่ยวนี้เรือที่พันแสงมาเรือน้ำแล้วก็ฉีกหนีมาก่อนฉีกหนีมาก่อนลักษณะนี้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยหรือไม่
ลักษณะนี้ดูที่ว่าไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขนจากสิงห์บุรีลูกศิษย์วัดพระนอนจากศรีจะได้ขยี้ตีตื้นตามทันไม่ทันไอ้หนุ่มวัดพระนอนจากศรีจะได้ขยี้ตีตื้นตามทันไม่ทันแล้วก็พันแสงพายแหลงออกมาก่อนก็พันแสงพายแหลงออกมาก่อนระยะนี้พันแสงหนีออกมานี่แหละครับสนามหนึ่งเดียวในประเทศไท ว่าแล้วทำแบบนี้ทำท่าพันแสงจะปิดฉากครับเพราะว่าพันแสงเริ่มจากฉากหนึ่งปิดแล้วควงไปผายว่ายังไงว่ายังไงพันแสงพันแสงพันแสง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยบทสรุปครับ บทสรุปของพันแสงชั่วโมงนี้ต้องเขาหลักสจมยมสงวนทรัพย์
ห่างกันหนึ่งช่วงเรือ
ตลาดไทยครับ
ทำไมยุกยิกยุกยิกเหลือเกิน
โดนเป็นคนท้ายครับ
กรรมการตัดสินร่องน้ำ แดงครับพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับแล้วเที่ยวนี้กับ
พอเบาพอเบาเริ่มปีเริ่มอัดเริ่มวัดสิงลำหลังแล้ว ว่าเที่ยวนี้จะเป็นใครครับในเมื่อร่องน้ำสีแดงก็คือสิงห์ลำนังบ้านลำนังของจังหวัดพิจิตรดูที่ว่าพายกับร่องน้ำเป็นก็คือพอลุงมาแล้วพอลุงมาแล้วว่าแล้วพอแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้ เมตรสุดท้ายลำนังของเลยยกสนใจบอกว่าอีกประมาณ50 เมตรสุดท้ายลำนังได้ดีนะลำนังพอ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 
เส้นชัยขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับโอ้สุดยอดหัวใจจะวาย
เดี๋ยวไอ้คนภาคทำไม
กรรมการด้วยทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
น้ำเงินครับพรของพวกเราเป็นเรือชนะพรของพวกเราเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
นู่นฝั่งนู้นกองเชียร์
พอเวทีรู้ตัวไปเลยจะได้ขยี้หนีตื้นตามทันไม่ทันก็มาลงน้ำแดงพายแล้วแซงมาแล้วเทพมงคล
ดูที่ว่าเทพมงคลจะทำยังไงในเมื่ออยู่ในร่องน้ำแดงไล่หมดไล่เบียดไล่หมดไล่ดีขอเมธีขอเมธีไล่ดีมาไล่ดีขึ้นมาไล่ที่หนีมาได้ขึ้นน้ำเทพมงคลกระทิงแดงเทพมงคลกระทิงแดงหนีประมาณ2-3 คนเหลือเอาไว้ไม่แน่ไม่แน่นี่มันขอเมธีดีทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้แต่ยังไม่ถึงเส้นชัยอย่ายอมไม่หนูสู้เชื่อพี่เชื่อพี่ว่าแล้วเหลือนี้หนีกับว่าเทพมงคลผายแหลมจะหนีพรเวทีก็สบายสบายครับโยม จิโรล่าครับเข้าเส้นชัยด้วยกันทั้งคู่
ครับกรรมการตัดสินได้เรือที่อยู่ร่องน้ำ แดงครับเทพมงคลกระทิงแดงเป็นเรือชนะเทพมงคลกระทิงแดงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
โขนเอาจากโขนจากจากโขนจากจากโขนจากหายบินมาด้วยทั้งคู่ล่องน้ำแดงนะก็พอประเทศจะทำให้กินน้ำสามได้หรือไม่ได้
ใจไม่ได้จะมีคำตอบในนามของแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองท้าทายแพ้ดูที่ว่าพอประเทศเที่ยวนี้ต้องมีสามเที่ยวหรือเปล่าจะสร้างปัญหา แม่พี่คุณทองรอดไม่รอดหัวเรือแม่พี่คุณทองทำตาจะเลือกแล้วเลือกไม่เลือกถ้ามองในสายตายังเสมอแล้ว
ถือว่าเป็นเรือยาวโบราณอีกหนึ่งลำครับในเมื่อร่องน้ำสีแดงแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองจะคว้าอีกหนึ่งเที่ยวจะคว้าอีกหนึ่งเที่ยวได้ไม่ต่างคนต่างใจต่างคนต่างใจกันมาร่องน้ำสีน้ำเงินก็คือ แม่พิกุลทองแม่พิกุลทองทีนี้มาแล้วเมตรสุดท้ายยังมองไม่ออกบอกใครไม่ได้เห็นเราสารพัดอะไรเราคนสามารถลงน้ำแดงลงน้ำแดงคนประเทศทีแรงมาทีแรงมาจะใส่ได้ยังไม่ได้บอกว่าแม่พิกุลทองเดินไปเริ่มเดินไปทีแรงแซงทีแรงแซงทีทีแรงแซงทีทีแรงแซงทีแรงไหลเข้า
เส้นชัย
เดี๋ยวนี้ควงพายกันหมดแล้วว่ะ
อะไรนะ
ควงพายเดี๋ยวนี้ควงพายกันหมดแล้ว
เดี๋ยวจะควงพายบ้าง
ควงพาย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับ
โอ้ยอะไรนะลูก
แม่พิกุลทองเป็น
โอ้ย
แม่พิกุลทอง
เรือชนะ แม่พิกุลทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ลำบาก
เออ
ให้หมดถอยไปครับดูซิว่าจะเป็นเที่ยวเสสังสั่งลาแล้วไม่เมื่อยโด่งหน้าหมดคนกองทัพเรือไทยในน้ำเจ้าแม่ประดูทองล่องน้ำแดงเรือประดูทองล่องน้ำแดงตกที่นั่งลำบากแสดงว่าไอ้หนุ่มสปปไอ้หนุ่มสปปลาวสปปลาวในน้ำนาวาสักดิ์สิทธิ์เที่ยวนี้นาวาสักดิ์สิทธิ์บินหนีแล้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
วจะหนีพ้นหรือไม่พ้นเอาด้วยชาติทหารทหารเรือทหารเรือทหารเรือมาแล้วไล่ขจัดไล่ที่ไล่ขจัดไล่ที่จะไล่ที่จะไล่ที่นาวาสักดิ์สิทธิ์จะนาวาสักดิ์สิทธิ์จะยอมหรือไม่ยอมจะยอมหรือไม่ยอมเริ่มเคาะหนีแล้ว
มาแล้ว เฮ้ย โอ้ โอ้
แล้วเอาหน่อยว่าพวกเราหนาวาตอนนี้หนาวาประตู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 
เข้าเส้นชัย
ขอเข้าเส้นชัยนะ พระพุทธเจ้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เลยที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับนาวาสักสิทธิ์เป็นเรือชนะนาวาสักสิทธิ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
นาวาศักดิ์สิทธิ์ เรือลาว
ครับ